ความรู้ที่ได้จากการประกอบ
จากการเล่าเรียน
จากการเล่าเรียนจากการสดับทับฟังอะไรเนี่ยนะครับ มันก็สู้คนที่เขามีทั้งสองอย่างไม่ได้
ครับ
ฮะ
ก็ที่จริงเรื่องสชาติกปัญญาเนี่ยท่านอาจารย์ก็เห็นชัดเจนนะ
ครับ
นักเรียนในห้องเนี่ย50 คนเนี่ย
ครับ
อาจารย์สอนคนเดียวกันเวลาเท่ากัน คนหนึ่งสอบได้4หมด บางคนตกอย่างเงี้ย มันจะ สชาติกาปัญญาด้วยแล้วก็โยคะปัญญาด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ คือโดยธรรมดาความเฉลียวฉลาดของคนเนี่ยจะมีไม่เท่ากัน
ครับ
ถึงจะเรียนมาเท่ากันแต่ว่า ความเฉลียวฉลาดว่องไวไหวพริบอะไรมันจะไม่เท่ากัน
บางคนยังเตะฟุตบอลมันก็เตะมาพร้อมกันคนหนึ่งโอ้โห เตะมีพรสวรรค์
ครับ
ไม่ใช่พรสวรรค์แล้วเตะมีลูกเล่นลูกอะไรต่ออะไรมีชื่อเสียงและค่าตัวสูง
ครับครับ
คนไทยเราเตะมาตั้งแต่ตั้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ค่าตัวก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ คนที่สมองดีเนี่ยนะครับก็จะ เป็นคนที่จำได้หมายรู้ได้เร็วคนสมองดีนะครับ
ครับ สมองดี
จำได้หมายรู้ได้เร็ว ทีนี้แต่คนที่มีปัญญาดีเนี่ยคือคนที่คิดเหตุผลได้ทะลุปลุกโปร่ง มันก็ค่อนข้างจะผิดกันนะ
สมองดีกับปัญญาดีแตกต่างกัน
สมองดีนะคือคนที่จำได้หมายรู้ได้เร็ว
ว่าอะไรจำได้หมด
เขาเรียกคนสมองดี
ครับแต่ว่าที่จะมาขบคิดใช้อะไรต่ออะไรนี่ไม่ดี แต่ถ้าหากว่าปัญญาดีนี่ไหม
แต่ถ้าไม่มีปัญญาดี ก็จะคิดเหตุผลไม่ค่อยได้ ไม่ทะลุปลุกโปร่ง
อ๋อ
ที่เราชอบพูดว่าเฉลียวฉลาดหรือเปล่าท่านอาจารย์
ครับอันนี้ครับคือคนที่มีปัญญาดี
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นจริงนะท่านอาจารย์ผมเคย
เฉลียวฉลาด
เป็นกรรมการสอบอนุสาอาจารย์เนี่ยนะ
ครับ
ก็มีผู้ที่ไปสอบก็ เป็นประโยค 9แล้วเป็นสามเณรนะ
ครับ
แล้วก็จบปริญญาทาง มหาวิทยาลัยสงฆ์ของเราด้วยเนี่ย
ครับ
ถามว่า เนี่ยให้ศีล <laughs> วิสุงวิสงกับไม่มีวิสุงวิสงเนี่ยมันต่างกันยังไง
ครับ
ตอบไม่ได้นะอาจารย์
อ๋อครับ
ตอบไม่ได้
ครับ
ก็ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดอันนี้มันจะ
ไม่เคย
ก็ ความจำดี ความจำดีใช่ไหมฮะ
ความจำดีสมองดี
สมองดีแต่ว่าปัญญา
ปัญญายังไม่ดี
<laughs> ครับ อันนี้เห็นชัดเจนเลย
ครับ
สอบประโยค 9ไม่ตกด้วยเลยเป็นสามเณรเลยฮะ
อ๋อ ครับ
เป็นประโยค 9ขณะเป็นสามเณร
ฮะ
ไม่ตกเลยจำได้หมด
ประเภทท่องได้เก่ง
ท่องฮะท่องจำตรงแล้วว่า
ครับ
แต่ท่องไปแล้วก็ออกตรงพอดี
ครับ
ธรรมบท8เล่มท่องได้หมดนะ
ครับ
ท่านอาจารย์ท่องได้หมดเลยครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อไปถามอะไรที่
ชะงักเลย
สลับซับซ้อนอะไรนะฮะ
ครับ
ก็จะไม่ค่อยได้
ครับ
เพราะว่าปัญญาไม่ดี แต่ทีนี้คนที่มีสมองดีแล้วก็มีปัญญาดีแล้วถ้ามีความเพียรดีเขาด้วยนะฮะ
ครับ
ก็จะไปไกลมากเลย ไปได้ไกลมาก
สมองดีปัญญาดีความเพียรดี
มีความเพียร
ความเพียรดีครับครับ
ครับ
จะไปได้ไกลมาก ก็อย่างที่เรียนแล้วตะกี้นะครับว่าระดับสติปัญญา ความสามารถ ทางสมองของคนเนี่ยมีไม่เท่ากัน ทีนี้ก็เหมือนกับ ขีดความสูงของพันไม้ครับอาจารย์นะ
ฮะ
ก็จะเจริญเติบโตถึงขีดสุด อยู่ในระยะหนึ่งแล้วมันไม่เท่ากัน
ฮะ
อย่างว่าต้นกฐินเนี่ยนะครับ
ฮะ
ต้นกฐินกับต้นสักเนี่ย มัน เอาไปปลูกไว้ในที่เดียวกันเนี่ยมันจะโตไม่เท่ากัน เพราะว่าไอ้ระดับความสูงของต้นกฐินมันไม่มากพอที่ไม่มากเท่าต้นสักระดับความใหญ่มันก็ไม่เท่า คือว่า ความสามารถมันมีเท่านั้นนะครับมันสูงที่สุดมันโตที่สุดมันก็คือเท่านั้น
ความสามารถที่จะโตมันโตแค่นั้น
มันโตเท่านั้น
นะ
คือว่านอกจาก